ว่าพี่โรย
ไม่โรยแล้ว
ไม่พี่ยังอยากจะ
ไม่โรยไปหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินก่อนตอนเช้า
อ๋อแล้วค่อยโรยเหรอ่ะ
เออ
มา
<laughs>
ไป
แต่บรรยากาศดีนะ
เออ
เนี่ย
ไม่เมื่อคืนมันตกหนัก
แล้วเขาไม่รู้ว่าเขามี food court อันเดียวหรือเปล่าอู้มีปลาเอ้ยปลากายด้วย
มีก็นี่ไงมันให้อาหารปลานี่ไงห
ปลากาย
นูก็มาถ่ายนี่ เดี๋ยวคนให้เขาเข้าสอบไปก่อนจะได้
เออ อ๋อวันนี้ทำไมร้านเขายังไม่เยอะมั้ง
ไม่ใช่รายงาน นะ
ร้านวันนั้นจะได้มานั่งกินในนี้ไหม
ไม่นั่งตรงนั้นแหละ
เหรอ
ก็ซื้อไอ้นั่น
อ๋อไม่ได้กินข้าวในนี้เหรอ
ไม่ได้กินเองตัวใหญ่ไม่มีศูนย์อาหารไม่เห็นมีเลย
เออ
ใช่เหรอศูนย์อาหาร
นี่ไงเขาเขียนว่าศูนย์อาหาร ธรรมศาสตร์ อ๋อนู่นกว้าง นั่นน่ะมีแถบนู้นเนาะ
ก็นั่นน่ะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ไปค่ะ อ๋อตรงนี้มีห้องน้ำ
เป็นที่นั่งแล้วก็เป็นแบบ food court
ไหนอ่ะพุทธขอที่ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่นี่เหรอ
ตัวนี้เหรอ อ๋อก็มีนี่ไงข้าวกะเพราแล้วข้าวไข่เจียวที่เขาบอก <laughs> ข้าวไข่เจียว <laughs>
ยังไงข้าวไข่ข้น
ข้าวไข่เจียวก็รวยเลยเออ
ห่อหมกทะเล เนี่ยธรรมศาสตร์มันจะต้องมีเหมือนเป็นสองก็จะเห็น
เออเออ
ไม่มี
มันเป็นแบบศูนย์ย่อยเปล่า
ไม่สูงได้ มันย่อยขนาด
อืม
ไม่รับ ไม่รับน่าจะเหมือนกัน ไม่ยัง ร้านมี
อืม เอานี้ก่อนได้ไหมเนี่ยชา
ได้ซื้อเลยไม่เป็นไร
อืม เอาชาเย็นครับ
ชาเย็นซื้อได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปช่วย
อืมเขามีศูนย์อาหารกี่ที่อ่ะพี่
ที่ถ้าศูนย์สอบมีที่นี่ที่เดียวค่ะแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลม
อ๋อีจะเป็นศูนย์อาหารตรงนู้นเหรอครับอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงข้ามกับโรงพยาบาลใช่ค่ะ
อ๋อมัน
อ๋อแบ่ง
แล้วก็มี
จะเป็นศูนย์ใหญ่
เป็นหลายๆอันใช่ไหมครับ
มันเป็นหลายหลายจุดของที่
เพราะว่ากว้าง
ใช่ค่ะมีแต่ละจุดนะคะลูกค้าค่ะ
อ๋อ อ๋อก็มีแค่ตรงนี้
อ๋อก็เลยงงๆว่า
อืมแต่ว่าตรงนี้บรรยากาศดีนะ
มหาลัยไม่เป็นไร
อืม
แล้วปกติที่นักศึกษาเรียนคือแถวนี้เหรอ
อันนี้ศูนย์สอบนักศึกษาอยู่ข้างในค่ะ
นักศึกษาเรียนน่าจะด้านไหน
แล้วก็มีตรงนู้นก็มีไหม
ใช่ค่ะ
มีศูนย์อาหารอีกไหม
ถ้า
มีค่ะลูกค้ามีหลายจุดเลยอะค่ะ
อ๋อถ้านักศึกษาน่าจะเยอะเนอะ
อ๋อ
มี SC มีโรงอาหารกลางอะไรค่ะเยอะค่ะ
อืม
แล้วช่วงเนี้ยค่ะ รถติดนะคะในมอ
อ๋อ
เอาถือแบงค์ไว้หน่อยเลย
ครับ
ของพี่ก็พอ
เดี๋ยวเขาทานข้าวขาหมูก็ได้
ได้แล้วก็เดี๋ยวมากันนะ แล้วเดี๋ยวพี่ตักน้อย ให้แบงค์ร้อย
ตรงโรงพยาบาลก็มีลูกค้าลองเดินเล่นๆไปนะ
อ๋อครับผม พอดีจะหาของกิน
<laughs> แล้วพวกศูนย์อะไรร้านค้าอะไรก็จะไม่มีใช่ไหม ร้านค้าขายของขายอะไร
ที่ไหนคะลูกค้าคะ มีค่ะในนั้นมีหมดเลยค่ะลูกค้าใช่
ในโรงพยาบาลเหรอคะอ๋อ
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลย
อ๋
เดี๋ยวว่าน่ากินเลย
ไปดูไปเที่ยวไปตกนะ ไก่ข้น
นี่ไงข้าวกะเพรา
หมูไม่เอาโหมาพูด
อุ้ยขอเอากะเพราดีกว่า
ฮะ เหรออยากเหรอ
เอออยากกินอ่ะอยากกินพวกเนี้ยจะได้กินไหม
อ่าก็เอาไปดิ กินพี่ก็กินข้าวนี่ไงมีหมูกรอบด้วย
เออ เออ โอ้ดีเอา ผม
<coughs> นั่นอะไร
เอาราดข้าวอะครับ
ครับผมกลับอะไรดี
กับ กับอันนี้ก็ได้ครับ
คณะหมูกรอบเองนะพี่นะกวาง
เนี่ยคะน้าหมูกรอบ
ไม่เป็นไรอันเนี้ยหมูกรอบคั่วพริกเกลือน่ากิน
50ครับ
ครับ
ครับนี่ครับ
เอาไข่ดาวด้วยได้ไหมครับ
เอาไข่ดาวด้วยเอาใส่ไปไม่เป็นไรใส่ไปเลยค่ะ
60ครับ เป็น60ช้อนน้ำปลาทางนี้เลยน้ำพริกผักได้
อ๋อน้ำพริกผักก็มีเด่น
อ๋อไม่เอาครับ
เอา
ไม่เอา
ครับผมครับ ใส่ถ้วยได้ก่อน
เอาดูอ่ะ
จะได้เอาไหมยังไม่เอาใช่ไหม
เอาเดี๋ยวดูกำลังคิดว่าจะกินอะไร
อ่า
นี่ไงน้ำพริกผักใส่แตงกวาไหม
แตงกวาเหรอ
อ๋อเขาก็ทำน้ำพริกผักเหมือนที่เอง เจ๊แพรบอก
<laughs>
ที่มีน้ำพริก
ได้มีน้ำพริกหน่อยหนึ่ง อืม
นี่ไงคะน้าหมูกรอบเยอะ
โอ้ร้อนๆเลยทำดี
เออทำพูด
นี่ก็มีข้าวมันไก่กับอันนั้น
อะไรดีวะ
เอาไหม
เดี๋ยวพี่เอานี่ไปก่อน
ครับ
แยก
นี่ก็มี
เออ อะไร
แล้วที่นั่งกว้างนะ
เออนั่นแหละดิ นักศึกษามันเยอะ
เออที่นั่งกว้างแต่ว่านักศึกษาเขาก็มีข้างในอีก
อ๋อที่มันศูนย์สอบนะ
ที่ เออศูนย์สอบคนมันก็เลยไม่เยอะมาก
สอบอย่างเดียวเลย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสอบไปเลย
อืมแล้วที่นั่งกว้างนะที่นั่งสบาย
นู่นตรงนู้นก็ได้
เออ ตรงนู้น นี่ตรงนี้ก็ได้โล่งๆบางคนไม่รู้นั่งวันนี้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เอ้ามีเอ้าเนี่ยเห็นว่ามันเหมือนนั่งตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ได้
มีไหม แล้วมีไหม
มีโถคนพิเรนเยอะแยะ
หรือว่าเขาให้เป็นอย่างนั้น
<laughs> ไม่ใช่หรอก
เออฝากอาม่าที่บอกเลย จะได้กิน พี่แยกน้ำใส่ถุงไปได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ได้ไหม
จะไม่อร่อย
เอาเหรอเอาได้โอเค
ถ้าใส่นี้อร่อยกว่า
โอเคค่ะ
เพราะมันจะเข้าเนื้อ
อ๋อเหรอคะโอเค ใส่ถุง ผักแยกถุงแล้วกันเนาะเพราะกว่าหนูจะไปถึงบ้าน
จ้ะ ผักเดี๋ยวแยก
มันเป็นเนื้อไก่ใช่ปะ
เนื้อไก่ใช่ไหมลูก
อืม
เนื้อไก่ใช่ไหมจ๊ะโอเค
เอาครับเอาไก่สอง
ไก่สองหมูปิ้งไหมลูก
เอาหมูปิ้งไม้เดียวพอ
แล้วก็หมูปิ้งนมสดเหรอ
ครับ
หมูปิ้งนมสดหนึ่งลูกแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่ง
ครับ
โอเค
ไป
ได้ไหมอะไรลูก
<laughs>